รายงานข่าวจากพระตะเข็บชายแดนสถานการณ์ในตอนนี้โยมที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอประโคนชัยณเวลา แปดนาฬิกาสามสิบ เอ่อ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีโยมช่วงนี้ก็ เสียงก็ยังดังอยู่สนั่นหวั่นไหวนะโอ้กระสะท้อนแทรก แยกเข้ามาในสวงทะลวงอกโยมโอ้ยเมื่อคืนนี้โยกสั่นทั้งกุฏิโยมตั้งแต่เวลาเอ่อ ตีสี่โยมตีสี่เป็นต้นมาในสนั่นหวั่นไหวเลยโยมตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามยิ่งกับพลุเอ่ออะไรนะวันวันปีใหม่อีกโยมโอ้ยนะหนักหน่วงหนักแน่นโยมแบบตุ้ม ตุ้มนี่ตอนนี้ก็ยังดังอยู่โยมนะเอ่อแปดโมงจะสามสิบแล้วนะโอ้โยมยิ่งจะเมื่อคืนด้วยนี่โยกทั้งกุฏิโยมนะกุฏิก็เป็นไม้ด้วยโยมโอ้ยนะ อุ้มหลังคานี่สะเทือนโยมนะสะเทือนสถาน <laughs> โอ้โยมสนั่นหวั่นไหวนี่ตอนนี้ก็ยัง ปะทะกันเรื่อยๆโยมนะอืมน่าจะใช้อาวุธหนักโยมนะน่าจะใช้อาวุธหนัก อืมเพื่อที่จะตอบโต้ไปโยมนี่แหละไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขีอืม นี่โยมเอ้ยตอนนี้ก็อยู่วัดเลยโยมนะไม่ได้อพยพไปไหนดอกโยมนะอืมอยู่ตรงนี้เลยนะ <laughs> โยมไม่ไปพระก็ไม่ไปนะอืมถ้าโยมไปพระก็ไม่ไปนะพระอยู่นี่แหละโยมนะไม่กลัวดอกนะ <laughs> เจริญพรนะโยมเนอะรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยเนอะนะก็ญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้นปลอดภัยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยโยมนะอืมนี่แหละโยมนี่ โยมฟังดีๆโยมนะ มันมันสะเทือนทั้งแผ่นดินเลยนะโยมนะเหมือนแผ่นดินไหวในใจอ้ายโยมนะแบบตุ้ม มันอันนี้นะมันสะท้อนนะมันโยกโยกโยกทั้งแผ่นดินโยมเหมือนเขาระเบิดหินนะโยมนะเออเหมือนเขาระเบิดหินอย่างนั้นเลย นะ บางครั้งนี่หลังคายังโยกโยมนะ นี่แต่หลังคาสันไทยหลังคาเนี่ยกำเพื่อมเลยโยมนะเอ่อลมหูโยมเอ้ย นี่ฟังดีๆนะ อืม บางครั้งก็ แบบอันอันลูกปลาอยู่ปุ๊บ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 โยมเอ้ยแบบ เออน่าจะเขาเสิร์ฟไข่ให้มั้งโยมนะเออเมื่อเช้านี้น่าจะเสิร์ฟไข่ให้นะอืมบริการทุกระดับประทับใจเนาะเออแล้วก็ช่วงตั้งแต่ตีสี่ลงมานี่ก็ นอนฟังโยมนะเออนอนฟังเหมือนมีเสียงกล่อมนะโอ้ยุคนี้เจออะไรหลายๆอย่างโยมนะเออได้ยินแต่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังแต่ยุคนี้เราได้เจอด้วยตนเองน้ำท่วมที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็นอืมพระมีเมียตั้งแต่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นนะเออแล้วก็ สงครามที่เราไม่เคยเห็นโยมเราก็ได้เห็นนะอืมอีหลายอย่างโยมที่เราแผ่นดินไหวอีกโยมเออนะแผ่นดินไหวก็ยังได้เห็นนะเออ เนาะได้เจอหลายๆอย่างโยมนั้นเป็นสีสันของชีวิตโยมขอเจริญพรเด้อ